สวัสดีครับ ผมโอจาก sentel นะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ อยู่ที่นอกสถานที่กันเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ที่ Artory Cafe and Crafts นั่นเองนะครับ บรรยากาศแบบว่าสบายๆนะฮะริมทะเลบางแสนนี่นะครับ ที่จังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเจ้า Huawei Mate 40 Pro ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะมาถ่ายรูปกันเล่นที่นี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับ ก็จะมาเปิดกล่องให้ดูกัน แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้นะครับว่าเขาเป็นยังไงนะฮะมาทำความรู้จักกันนะครับกับเจ้าตัว Huawei Mate 40 Pro ที่นี่นะครับ ใครที่อยากจะรู้แล้วว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็บรรยากาศร้านกาแฟเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับกับ Artory Cafe and Crafts นั่นเอง ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องนะฮะเจ้าตัว Mate 40 Pro ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าภายในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรกันมาบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็กล่องของเขานะครับก็จะเป็นสีดำสวยหรูแบบนี้นะฮะนี่นะฮะสวยงามมากเลย นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัวของสีดำนะครับ เราไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะฮะ ก็เปิดออกมาปุ๊บนะครับ ก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของเจ้าโทรศัพท์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ข้างในนะฮะนี่ จะมีเข็มจิ้มซิมให้ตรงนี้ แล้วก็มี เป็นรูปเหมือนกราฟิกเล็กๆนะครับ บอกว่าซิมถอดตรงไหนนะฮะทางด้านท้ายของเครื่องนะครับ แล้วก็ ลมอาจจะแรงนิดนึงนะฮะ
ลมเร
นี่ครับเราอยู่ที่ร้าน Artory Cafe and Crafts นะครับ ก็ นี่ก็จะแถมให้มานะครับ เป็นตัวเคสซิลิโคนนะครับ1อัน นะฮะ นี่ก็จะเป็นทรงอย่างนี้เลยนะครับ ก็ใส่ให้ดูเลยแล้วกันเนาะ นี่ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้
อันนี้เป็นซิลิโคนแบบนิ่มๆนะครับหรือว่าอ๋อ
นิ่มครับซิลิโคนแบบนิ่ม แล้วก็จะมี สกรีนหัวเว่ยตรงที่ซิลิโคนเคสตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ นอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นพวกการ์ดการันตีนะฮะ แล้วก็ นี่เป็นคู่มือการใช้งาน แล้วก็ที่ให้มาเพิ่มตัวนี้ก็คือหัวอะแดปเตอร์นะครับ แบรนด์นี้ยังมีหัวอะแดปเตอร์อยู่นะฮะ และที่สำคัญ ตัวอะแดปเตอร์นี้คือ fast charge 66 วัตต์นะครับ
66 วัตต์
ใช่เร็วสุดกว่าทุกๆเจ้าเลย อย่างหลายๆเจ้าก็เต็มที่ประมาณ 48 เนาะนะฮะที่เห็นสูงสุด
อืม
48 นะครับ ตอนนี้หัวเว่ยเขาให้มาถึง 66 วัตต์นะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นสายนะครับ Type หนึ่งเป็น USB อีกด้านหนึ่งเป็น Type C นะครับ ก็ชาร์จได้ ใช้อะแดปเตอร์ของเขา 66 วัตต์นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้เป็นหูฟังนะครับ ที่เป็น Type C เหมือนกันนะฮะ
ก็ยังให้มาอยู่หูฟัง
ให้มาอยู่ แต่ว่าตัวนี้ก็คือไม่มีหูฟังที่เป็น 35 มม. ก็ให้เป็นหูฟัง Type C มาแทน
ครับ
ก็ สรุปในกล่องที่ให้มานะครับ ก็จะมี สายชาร์จนะครับ เป็นหูฟังนะฮะ อะแดปเตอร์ 66 วัตต์นะครับ โทรศัพท์นะฮะ ตัวนี้ 1 เครื่อง แล้วก็เคสซิลิโคน คู่มือ ประกัน แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ ก็ประมาณเท่านี้นะฮะที่ให้มานะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคด้านกล้องกันดีกว่านะครับสำหรับสเปคของกล้องนะฮะก็จะมีในส่วนของกล้องหน้าของเขานะครับ อยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะฮะ ตัวนี้นะครับกล้องหน้านะฮะ 13 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลนส์ 3D นะฮะ 3D Depth ให้อีกด้วยนะครับสำหรับกล้องหน้า แล้วก็ตัวนี้พิเศษนะครับสำหรับใครที่ชอบถ่ายกล้องหน้าแล้วก็เก็บภาพได้ไม่หมดเนี่ยตัวเนี้ยเป็นกล้องหน้าที่มีเลนส์วายนะครับ
ใช่
นี่เดี๋ยวดูนะฮะวิธีเลือกเลนส์วายก็คือเลื่อนมาข้างล่างนี่เป็นเลนส์กว้างนะครับ
อ๋อ
นี่ก็จะเก็บได้กว้างขึ้นนะ
ก็คือเมื่อรุ่นเก่าของเขาเป็น Mate 30 Pro ไม่มีเลนส์วายนะกล้องหน้าใช่
ด้านหน้านะฮะอันนี้มีเลนส์วายด้านหน้านะครับ ก็เก็บภาพได้มากขึ้นนะฮะเราก็เป็นแบบกดตรงนี้เอานะครับ อันนี้เป็นแบบปกตินะฮะก็จะใกล้ เลนส์วายก็เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็นคำว่ากว้างมันก็จะกว้างขึ้นนะครับ สำหรับในส่วนกล้องหลังนะครับ ก็จะให้มาทั้งหมด 3 เลนส์นะฮะก็จะมีซูมได้ถึง 50 ล้านนะครับ แล้วก็มีเลนส์เป็น Ultra Wide Scene นะฮะที่ เป็น 20 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เป็น telephoto นะครับ 12 ล้านนะฮะนี่ก็จะให้มาทั้งหมด 3 ตัวนะครับสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับ เขาบอกว่าจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นกล้อง DSLR เลยนะฮะตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์ Leica นะครับสำหรับใครที่เล่นกล้องก็จะรู้อยู่แล้วว่าเลนส์ Leica เขาดีขนาดไหนนะครับ ถ่ายออกมาได้สวยงามแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับในส่วนของโปรแกรมนะฮะที่ให้มาในโหมดต่างๆของกล้องนะครับ เห็นไหม นะฮะ นี่ก็จะมีอันนี้เป็นด้านกล้องหลังนะครับ
อืม
ก็จะมีรูรับแสงนะครับ มีการปรับค่า f-stop ต่างๆนะครับ ตั้งแต่ 0.95 นะครับไปถึง f-stop 16 เลยนะครับ แล้วก็ มีโหมดกลางคืนนะฮะ ทั้งปรับค่า ISO นะครับ อัตโนมัติหรือว่าเราจะกดปรับเองก็ได้ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นความเร็วของชัตเตอร์นะฮะ ตั้งแต่ 1/4 ไปถึง 32 เลย ในส่วนของภาพถ่ายบุคคลนะครับ ด้านหลังกล้องหลังก็มีโหมด Beauty นะฮะ ปรับระดับตั้งแต่ 0 ถึง 10 นะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์นะฮะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์วงกลมหัวใจนะฮะ การหมุนต่างๆในนี้ก็คือ
มีฟิลเตอร์ให้เลือกเยอะมากฮะ
ใช่ แสงบนเวทีนะฮะ ปรับค่าอะไรต่างๆได้นะฮะ เดี๋ยวถ่ายแล้วเดี๋ยวลงให้ดูนะครับว่าภาพที่ออกมาต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดรูปภาพนะฮะที่เป็นโหมด standard ของเขา ก็คือมีซูมนี่นะครับ
สูงสุด50เท่าลากขึ้นไปเลยพี่โอ๊ต
นี่ ซูมไปถึง 50 เท่าเลยนี่
สุดยอด
นะฮะ ถ้าเรานี่นะฮะเห็นแม้กระทั่ง
<laughs>
โซ่ที่อยู่ตรงนู้นนะฮะละเอียดมากเลยเหมือนอยู่แบบ
ใช่ชัดนะพี่โอ๊ต
เราเอาหน้าไปแนบเลยนะฮะนี่
ชัดอยู่
นี่นะฮะชัดมากเลยนะครับ อันนี้เป็นเลนส์วายนะฮะเลนส์กว้าง
ว้าว
นี่กว้างไปอีกนะฮะ
<laughs>
กว้างได้เต็มที่ ไกลๆเลยเก็บได้หมดนะครับวิดีโอนะครับ ตัวนี้วิดีโอก็ทำวายได้นะฮะแต่ก็อาจจะกว้างไม่เท่ารูปถ่าย นะครับวิดีโอเนี่ยก็มีโหมด Beauty เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ หน้าอาจจะ
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมนะฮะก็สามารถใช้โหมด Beauty ปรับได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการซูมเนี่ย อันนี้นะฮะของกล้องที่เป็นวิดีโอเนี่ยก็จะซูมได้ 10 เท่า
10 เท่า
นะครับไม่ถึง 50 เท่าเมื่อกี้นะฮะอันนี้จะได้แค่นี้เอง
โอเค
แล้วก็ความละเอียดของเขาอาจจะไม่เท่ารูปภาพนิ่งนะครับเขามีในส่วนของมือโปรนะฮะของกล้องมือโปรก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ ISO นะครับค่า S ค่า
White balance ต่างๆ
White Balance นะฮะ After Effects
ก็คือที่เขาเคลมว่าเหมือน กล้อง DSLR ใช่
DSLR ใช่ก็คือดูแล้วก็นี่สามารถกดปรับได้เลยนะฮะกดไปทาง ในส่วนของ
อ่า
ข้อมูลตรงนี้นะครับ ปรับแสงได้เป็นแสงในร่ม แสงกลางแจ้ง แสงหลอดไฟนะฮะ แล้วก็มีโหมดเพิ่มเติมเนี่ย มีลูกเล่นมากมายนะครับ
โหดูเยอะมากพี่โอ๊ต
มีทั้ง slow motion Panorama นะครับ ภาพขาวดำ Leica เขาก็เน้นภาพขาวดำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของเลนส์ AR เนี่ย เลนส์ AR เนี่ยบอกเลยว่าน่ารักมากเลยนะฮะตัวนี้มันจะเป็นแบบตัวการ์ตูนเห็นไหมนี่นะฮะ เปลี่ยนได้หลายตัวเป็นหมาก็ได้เป็น
เขาฉลาดมากเลยนะ AI เขาเนี่ย
ใช่ นี่ นะฮะ
ยอด
หน้าพี่แซมก็คือเป็นหลาย ๆ ตัวได้เลย นะครับ แล้วก็มีโหมดของ กลับเข้าไปอีก ภาพวาดด้วยแสงนะครับสำหรับนี้คือแบบว่าเล่นตอนกลางคืนนะฮะ ใครที่
แสงเป็นเส้นอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่โอ๊ต
ใช่เป็นเส้นๆ เป็นแบบภาพวาดรูปหัวใจบางรูปหัวใจเป็นรูปดาวอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
เวลาเล่นแบบภาพถ่ายภาพ art ตอนกลางคืน อย่างเช่นแบบ ไปงานปาร์ตี้ full moon หรืออะไรต่างๆ
อืม
แล้วมีแบบการจุดพลุหรือว่ามีคบไฟอะไรเงี้ย
เออ
ก็จะภาพสวย HDR นะฮะ ก็จะเป็นภาพแบบว่าอยู่ในที่มืด แล้วก็ทำให้แบบว่าคมชัดขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็หน่วงเวลาก็คืออย่างเช่นภาพ สมมติใครที่ชอบถ่ายภาพวิว ถ่ายภาพท้องฟ้าอะไรเงี้ย มีการเคลื่อนตัวของเมฆอย่างเงี้ย ก็เราถ้าเกิดเรากด
อือฮึ
อัดไว้นานๆนะฮะ แล้วก็กดหน่วงเวลาเงี้ย พอเวลามาดูมันก็คือแบบว่าเหมือนเราจะได้เห็นการเคลื่อนตัวของเมฆที่เร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็มีสติกเกอร์ต่างๆนะฮะ สติกเกอร์ก็จะเป็นพวกแบบว่าวันที่เอ่ยตำแหน่งเอ่ยอะไรพวกนี้นะครับ
อืมอืมอืม
ก็เลือกกันได้ตามใจนะฮะ อย่างเงี้ยเลือกไปนะครับ ก็จะมีอยู่ในข้อมูลของภาพเวลาเราถ่ายออกมามันก็จะขึ้นนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ทำเป็นเอกสารเอ่ยเป็นมองคู่นี่มองคู่ก็เป็นแบบเวอร์ชั่นแบบว่าถ่ายได้ทั้งข้างหน้า
กล้องหน้ากล้องหลังอ่ะเดี๋ยวพี่โอ๊ตลองยื่นหน้าไปกล้องหน้ากล้องหลังพี่โอ๊ตดิ
นี่
เห็น
นะฮะ
ไหม
ถ่ายได้ทั้งคนถ่ายที่อยู่ข้างหน้า แล้วก็คนถ่ายที่อยู่ข้างหลังก็คือเปิดกล้องพร้อมกันอย่างนี้
เออ สุดยอด
ใช่ ก็แบบว่าไปเที่ยวเนาะอย่างแบบมาเที่ยวด้วยกันแล้วอยากได้แบบกล้องได้รู้ว่ามาขาใครนะฮะอะไรเงี้ยก็กดอัดไปได้เลยนะครับ
อืมอืม <chuckles>
แล้วก็มีในส่วนของ ความภาพความละเอียดสูงนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเครื่องสร้างเรื่องราวเนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เหมือนกับว่าเราถ่ายเป็นแบบว่าเก็บเป็นช็อตสั้นๆ เล็กๆนะฮะ แล้วก็เอามาต่อกันทำเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เอาไปลงใน
story อย่างเงี้ยเหรอ
TikTok ก็ได้นะฮะ เอาไปลง story ของเราก็ได้นะครับ เป็นภาพที่อัดต่อเนื่องกันนะครับ ก็จะได้แบบบรรยากาศเหมือนเป็นวิดีโอคลิปสั้นๆนะฮะ เอาไว้ใช้งานอะไรพวกนี้ครับ นี่ก็คือในส่วนของกล้องของเจ้า Mate 40 Pro ตัวนี้นะครับ ที่ให้มาเรียกได้ว่า เยอะมากเลยนะครับ
เยอะมาก
ทั้งในส่วนของการถ่ายรูปแล้วก็การซูมนะฮะการ
ถ่ายวิดีโอต่างๆกล้องหน้าเป็นไงพี่โอ๊ต
ถ่ายวิดีโอต่างๆ ใช่ ในกล้องหน้านะครับ ก็โหมดก็ไม่ต่างกันนะฮะ จะให้คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็มีรูรับแสง โหมดกลางคืนนะฮะ ถ่ายภาพบุคคล นี่ ก็คือเหมือนกัน รูปภาพวิดีโอต่างๆ มือโปร นะฮะ
คือกล้องหน้ากล้องหลังคือ
ใช่
ฟังก์ชันเหมือนกันเลยอ่ะพี่โอ๊ต
ก็คือมันน่าจะเป็นระบบเดียวกันนะครับ แต่จะมีแบบบางตัวอย่างเงี้ยที่บังคับเฉพาะกล้องหลัง
ใช่
ก็อาจจะเป็นแบบมือโปรอย่างเงี้ยเป็นกล้องหลังอย่างเดียวนะฮะหรือว่าเป็น
อืม อืม
พวกแบบโหมดกลางคืนอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวก็ดูก่อน กลางคืนใช้ได้กลางคืนใช้ได้
ได้
รูรับแสง รูรับแสงเนี่ยจะเป็นข้างหลังนะฮะ
อ่า
ถ้ามันก็จะมีบางอันเนี่ยก็คือจะใช้ไม่ได้เฉพาะคนที่
อืม
ถ่ายไกลๆแบบรูปด้านหลังอะไรเงี้ยโอเค
อืม
แต่ถ้ากล้องหน้าก็จะเป็นเฉพาะบางโหมดที่สำคัญสำคัญนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวกล้องหน้าเนี่ยมันสามารถ ถ่ายกว้างได้นะครับ เลนส์กว้าง นะฮะอย่างอันนี้ใกล้ๆนะฮะ แล้วก็นี่ใกล้ใช่ไหม แล้วก็ยุบลงมาปุ๊บกว้างนี่เห็น พี่แซมเกือบเต็มตัวแล้ว
ใช่
นะฮะ
สุดยอด
ก็คือตัวนี้ก็คือให้มาแบบว่ากล้องดีมากนะครับ กล้องหน้าก็คือที่ 13 ล้าน กล้องหลังก็จะซูมได้ถึง 50 ล้าน แล้วก็เป็นเลนส์ Ultra Wide Cine นะครับ 50ไม่ใช่ 20 ล้าน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นเลนส์ telephoto 12 ล้านนั่นเองนะครับ จาก
ว้าว
กล้องที่เป็น Leica นะฮะที่ทำร่วมกับ Huawei นั่นเองครับ อันนี้นะครับก็คือภายในนะฮะของตัวเครื่องนะครับของเจ้า Huawei Mate 40 Pro นะครับก็หน้าตาจะประมาณนี้นะฮะก็จะมีแอปต่างๆนะครับที่ให้มานะครับ ก็บางตัวก็เป็นแอปที่โหลดได้จากเจ้า Huawei Mobile Service นะครับแล้วก็บางตัวก็อาจจะต้องโหลดแยกต่างหากนะครับ เพราะว่าตัวแอปของภายใน Huawei เนี่ยก็อย่างที่รู้กันนะครับเขาก็ยังมีไม่ครบเท่ากับ Google Mobile Service นั่นเองนะครับ บางตัวก็ใช้ได้ บางตัวก็ใช้ไม่ได้นะครับ เราก็พูดกันตรงๆนะฮะว่า บางตัวก็ยังมีครบ บางตัวก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ อย่างบางแอปพลิเคชันที่ต้องใช้ร่วมกับ Google อย่างเงี้ย ก็ในตัวของเจ้าหัวเว่ยเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ แต่ก็หลายๆตัวพูดได้เลยว่าก็สามารถโหลดมาได้แล้วนะครับ อย่างเช่นใครที่ชอบช้อปปิ้ง Lazada ก็โหลดได้นะครับ Shopee ก็โหลดได้นะฮะ ตัวของ True Money ก็มีนะครับ IG Facebook YouTube อะไรอย่างนี้ก็ YouTube ก็จะอาจจะเป็นต้องเปิดจากหน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการแบบใช้เบราว์เซอร์โหลดเอานะฮะ
อือฮึ
แล้วก็ต่างๆที่เป็นของ Google เนี่ยก็ใช้อาจจะเป็นต้องเว็บนะฮะโหลดจากหน้าเว็บเอา แล้วก็ในส่วนของกล้องถ่ายรูปเอยอะไรเอยนะครับ ก็แอปพลิเคชันเขาก็ มีเกือบครบแล้วนะฮะที่ไม่เกี่ยวกับ Google นะครับ ก็สามารถใช้ได้ใครที่ชอบการถ่ายรูปนะครับ ผมว่าถ้าเน้นตัวเนี้ยเน้นที่การถ่ายรูปเนี่ยก็คือดีมากเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าเหมือนการมีกล้อง DSLR นะครับที่อยู่ในมือถือที่ไม่หนักมากนะครับ เพียง 212 กรัมเท่านั้นเองนะครับ ใครที่ อยากจะใช้ตัวนี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่านะฮะ ดีมากนะครับ การทัชของเขานะครับ ที่หน้าจอบอกว่า 90 เฮิร์ตซ์นะฮะที่ปรับความแบบไวได้สูงสุดถึง 240 เฮิร์ตซ์เนี่ยก็คือดีมากๆเลยนะครับ ใครที่อยากได้ก็เลือกตัวนี้เลยนะครับ ในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ กับทั้งกล้องรูปทรงนะฮะและก็ในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เขาให้มานั่นเองครับ และสำหรับสเปคนะครับของเจ้าตัว Huawei Mate 40 Pro ตัวนี้นะครับ หน้าจอของเขาอยู่ที่ 6.76 นิ้วนะครับ แล้วก็ RAM เนี่ยเป็น RAM 8 นะครับ ROM 256 แล้วก็สามารถเพิ่มได้อีกนะครับ 256 จิกนะครับ โดยเป็น ตัวเมมการ์ดของเจ้า Huawei นะฮะใส่ที่ซิม 2 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยรองรับ 5G นะครับ รองรับ 5G แล้วไม่ต้องไปหา 5G ที่ไหนอีกนะครับ แล้วก็ในส่วนของ กล้องอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชิปเซ็ตของเขานะครับ เป็นคิริน 9000 ที่ Huawei บอกได้ว่าแรงลื่นไม่มีสะดุดเลยนะครับตัวนี้นะครับในการเล่นเกมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกราฟิกเนี่ยก็จะเป็นตัว Mali นะครับ G78 นะครับที่ บอกได้ว่ากราฟิกก็คือถ้าเป็นตัว PUBG เนี่ยเขาบอกว่าสูง ได้ถึงระดับสูงนะครับ แต่ยังไม่สูงสุดนะครับ เพราะว่าอันนี้ยังได้เท่านั้นนะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ ROV เนี่ยพูดได้เลยว่าเปิดกราฟิกได้สูงสุด แล้วก็ไม่มี frame rate ตกแน่นอนนะครับ ในแบบช่วงแบบช็อตชุลมุนที่แบบว่ามารุมตีกันอย่างเงี้ย frame rate ไม่ตกแน่นอนยังคงที่แน่นอนนะฮะแล้วก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ย ก็จะเป็นหน้าจอ 90 เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็ปรับเขาเรียกว่าอะไร การสัมผัสได้สูงสุดถึง 240 เฮิร์ตซ์นะครับ ความไวของเขาเนี่ย หน้าจอก็คือไวมาก 240 เฮิร์ตซ์นะฮะ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 212 กรัมเองนะครับ ก็ไม่ได้หนักมากนะครับกำลังเหมาะมือพอดีนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้กันน้ำกันฝุ่นได้ถึง IP68 นะครับ ใครที่ กลัวว่าจะโดนน้ำแล้วก็เป็นอะไรมากไหมนะครับ ก็ยังกันฝุ่นกันน้ำกันฝุ่นได้ถึง IP68 นะครับ แล้วก็เป็นตัวของ Android 10 ครอบทับด้วย EMUI 11 นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นสเปคที่เรียกได้ว่าดีที่สุดสำหรับตอนนี้เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการชาร์จไฟนะครับ ก็ของเขาเป็นชาร์จแบตอยู่ที่ 66 วัตต์นะฮะ ก็คือเร็วสุดของหัวเว่ยเลยที่เขาเคลมมาตอนนี้นะครับ แล้วก็ การชาร์จเนี่ยภายในไม่ถึง 50 นาทีเนี่ยเต็ม 100% นะฮะเขาเคลมมาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบตัว fast charge นะครับ fast charge แบบไวๆชาร์จเร็วๆอย่างเงี้ยตัวนี้ก็น่าจะชาร์จเร็วที่สุดแล้วนะฮะในตอนนี้ รวมไปถึงในส่วนของ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถเป็น fast charge แบบว่า กับ wireless charge อยู่ที่
Wireless Charge
50 วัตต์นะครับ แล้วก็ แบ่งแชร์ให้เพื่อนได้ด้วยนะฮะสำหรับใครที่มี
อ๋อ
เครื่องอื่นเป็นของคนอื่นเนี่ยอยากจะแบบขอ
มาจุ๊บหน่อยเหรอ
แชร์แบตหน่อยอะไรเงี้ยครับก็เอาไปใช้ได้นะครับแล้วก็
ขอจุ๊บหน่อย สุดยอด
ในส่วนของตัวนี้นะครับไม่มีเป็นเจ้าตัวหูฟัง 3.5 นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกในตอนต้นในกล่องนะครับ ก็จะเป็นตัวType C ที่เป็นหูฟังนะครับ ก็ ภายนอกของเขาเนี่ยครับก็จะเดี๋ยวแกะซิลิโคนให้ดูหน่อยนะนิดนึงนะ ว่าหน้าตาข้างนอกเขาเป็นยังไงนะครับ นี่อันนี้ทางด้านข้างนี้นะฮะ
สวยงาม
จะเลอะมือผมนิดนึงนะครับ มีรอยนิ้วมือนะครับ อันนี้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง นะฮะ
อ๋อรุ่นนี้มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงมาแล้ว เมื่อตัว Mate 30 Pro เขาไม่มีนะ
ใช่
เป็นแคปแท็บหน้าจอ
ใช่ อันนี้ก็มีลำโพงบนนะครับ ไมค์บนด้วยสำหรับแบบว่าอัดวิดีโอนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเรียบไปเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีนะฮะที่จิ้มซิมตรงนี้ออกมานะฮะ
อือฮึ
แล้วก็จะมีลำโพงข้างล่างนะฮะ ก็เป็นแบบฟังเพลง ดูหนังอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ชาร์จแบตอย่างที่บอก fast charge 66 วัตต์นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะให้ในส่วนของฟิล์มเบื้องต้นมาแล้ว ใครที่ต้องไปหาฟิล์มกระจกหรืออะไรที่หลังก็ แล้วแต่ท่าน แต่ว่าในส่วนเบื้องต้นก็คือมีฟิล์มติดมาให้แล้ว
อืม ใช่
นะฮะ ในราคาที่เขาเปิดตัวมาที่ 34,990 บาทนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับตัวนี้นะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อนะครับได้ที่ www.sentelonline.com ของเรานะครับ www.sentelonline ของเราก็มีลงไว้แล้วนะฮะสำหรับเจ้าตัว Mate 40 Pro ตัวนี้นะครับก็เข้ามาซื้อกันได้ในราคาพิเศษเลยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะติดตามนะฮะช่องทางต่างๆของเรานะครับ Facebook YouTube IG นะครับพิมพ์คำว่า sentel นะครับก็เข้ามาได้นะฮะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะฝากข้อมูลนะครับรวมไปถึง คำถาม หรือว่าจะเป็นพวกแบบตัวนี้ใช้ยังไงตัวนี้ราคาเท่าไหร่รีวิวให้ดูหน่อยได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราก็จะจัดหามาให้นะครับก็ตามมาดูได้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณสถานที่ตรงนี้ด้วยนะครับก็เป็น Artory Cafe and Craft นั่นเองนะครับก็มีภาพบรรยากาศสวยๆนะครับก็เดี๋ยวดูทั้งในรูปที่อาจจะขึ้นไปแล้วตอนต้นนะครับแล้วก็มีรูปที่ใช้จากกล้องตัวนี้ด้วยนะครับก็ลองดูกันนะครับว่าภาพบรรยากาศร้านเป็นยังไงมาเที่ยวตามกันได้นะครับกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Mate 40 Pro นั่นเองนะครับวันนี้ผมโอ๊ตจาก sentel นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะ ให้ไปที่ไหนนะครับก็สามารถบอกกันมาได้นะครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินหากาแฟสบายๆกินก่อนนะครับด้านในนะฮะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ สั่งซื้อสินค้าคลิกเลย www.sentelonline.com sentel จัดส่งฟรีการันตีซอฟต์แวร์ 30 วัน